เพียวอัจฉราพรคงยศหายไปไหนคะทุกคน หลายหลายคนถามแอดมาตลอดเลยนะว่าเพียวอัจฉราพรคงยศไปไหนคะแอด ยิ่งในการแข่งขัน AVC ที่ผ่านมาที่เพิ่งจบไปนะคะ ไม่มีรายชื่อในการประกาศรายชื่อของทางสมาคม คือไม่มีรายชื่อเพียวอัจฉราพรคงยศเลยค่ะทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ตกใจมากว่าเพียวอัจฉราพรคงยศตัวตบหัวเสาตัวหลักของเราหายไปไหนค่ะ วันนี้แอดมีคำตอบมาให้แล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะคะ มีการจัดโครงการทีมชาติวอลเลย์บอล PEA สอนน้องเยาวชนค่ะ โดยนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะคะ สังกัด PEA ได้แก่พี่ปูมลิกากันทองนะคะ เพียวอัจฉราพรคงยศ ทัดดาวนึกแจ้ง รวมถึงวอลเลย์บอลชายด้วยนะคะ อย่างเช่นโค้ชแขกกิติคุณศรีอุทวงศ์ก็ไปร่วมในโครงการทีมชาติวอลเลย์บอล PEA สอนน้องเยาวชนนะคะ ครั้งนี้นะคะในการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน PEA ชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่ 18 นะคะ ประจำปี 2565 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ ในรอบคัดเลือกภาคนครหลวงณยิมศูนย์เยาวชนเฉลิมพระเกียรติเทศบาลนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้เราก็ได้เห็นพี่ปูมาริกา อัจฉราพรคงยศ และทัดดาวนึกแจ้งสมคำเรียกร้องของแฟนๆวอลเลย์บอลแล้วค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แฟนๆวอลเลย์บอลอยากให้เห็นคือ การไปนำตัวน้องๆเยาวชนจากต่างจังหวัดหรือว่าต่างพื้นที่นะคะ มาเข้าร่วมแข่งขันในการแข่งขันวอลเลย์บอลต่างๆ ที่ PEA จัดขึ้น โครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากที่เราจะเฟ้นหาน้องๆเยาวชนเนี่ยแหละค่ะ ในการที่จะมาเป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยในรุ่นต่อๆไป เพราะว่าเหล่านักตบลูกยางสาวไทยของพวกเราก็มาจากการแข่งขันกีฬาเยาวชนของต่างจังหวัดแต่ละจังหวัดของตนเองนะคะ ก็ถือว่ารายการนี้เป็นรายการที่ดีค่ะ และอย่างที่บอกนะคะ ได้เจออัจฉราพรคงยศไม่ได้หายไปไหนนะคะ ทุกคนรวมไปถึงทัดดาวนึกแจ้งด้วย และวันนี้นะคะ ทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยของเรานะคะ นายกสมาคมวอลเลย์บอลนะคะนายสมพรชัยบางอย่าง ได้ไปแถลงข่าวในโครงการยูโรเค้กไทยแลนด์บีชวอลเลย์บอล 2022 ครั้งที่ 9 นะคะ วันนี้ก็จัดขึ้นที่โรงแรมพระราม 9 นายกสมาคมก็ได้กล่าวถึงเพียวอัจฉราพรไว้ด้วยค่ะ ต้องบอกว่าเพียวอัจฉราพรเจ็บจริง ๆ นะคะทุกคนที่ไม่ได้ไปแข่งขันในรายการ AVC ครับที่ผ่านมาที่โค้ชด่วนไม่ได้ใส่รายชื่อของเพียวอัจฉราพรลงไป เพราะเพียวร่างกายไม่สมบูรณ์จริง ๆ ค่ะทุกคนมีอาการบาดเจ็บ ไปฟังคำที่นายกสมาคมได้กล่าวถึงเพียวอัจฉราพรไว้ตอนนี้เลยค่ะ
ในส่วนของเพียวนะครับ เพียวอัจฉราพรเนี่ยก็ช่วงนั้นก็มีการเจ็บนิ้วนะฮะนิ้วเท้าหน่อยหนึ่งจากการที่หมอได้ตรวจดูก็ เป็น เป็นอาการบวมปวดนะครับก็เลยทางโค้ชก็ตัดสินใจว่าไม่ให้ไปให้อยู่ทำกายภาพเพื่อจะได้ทำให้หายกลับมาเล่นได้ตามปกติในขณะนี้ก็อาการต่างๆก็ แทบจะปกติแล้วนะครับก็คิดว่าทีมกลับมาจาก ฟิลิปปินส์นะครับก็คงสามารถจะร่วมซ้อมกับทีมได้ครับ
นี่เลยค่ะคำพูดของนายกสมาคมนายสมพรใช้บางอย่างนะคะ กล่าวว่าเพียวอัจฉราพรบาดเจ็บที่เท้านะคะ มีอาการเท้าบวม โค้ชก็เลยไม่ได้ให้ไปแข่งขันในรายการ AVC นะคะ เป็นการฟื้นฟูร่างกายอยู่ที่กทมมากกว่า เพื่อรอซ้อมกับทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่จะกลับจากฟิลิปปินส์ในวันนี้นะคะ วันที่ 30 สิงหาคม 2565 ทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะเดินทางออกจากฟิลิปปินส์ค่ำคืนนี้ แล้วก็ไปถึงที่กรุงเทพมหานครนะคะ พร้อมเข้าแคมป์ทีมชาติทันทีค่ะ โดยนักกีฬานะคะจะกลับจากท่าอากาศยานนานาชาติมะนิลาสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะคะ วันที่ 30 สิงหา โดยเที่ยวบิน TG 625 เวลา 1 ทุ่ม 45 นะคะ คือเวลาที่ฟิลิปปินส์และถึงที่กรุงเทพมหานครเวลาประมาณ 4 ทุ่มตรงค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนนักกีฬากลับจากฟิลิปปินส์ครั้งนี้นะคะ ก็จะกลับเข้าแคมป์ทีมชาติ แล้วก็จะมีนักกีฬาครบแทบทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพียวอัจฉราพรแนนทัดดาวก็กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็มาฝึกซ้อมเข้ากับนักกีฬาที่อยู่ที่กรุงเทพที่อยู่ที่แคมป์กรุงเทพต้องบอกว่าเต็ม steam full team แน่นอน แล้วลุยต่อ 2 ทัวร์นาเมนต์นะคะ อาเซียนกรังด์ปรีซ์ 9-11 นี้ และชิงแชมป์โลกต่อทันทีนะคะ 23 กันยาค่ะ ต้องบอกว่าเราก็ต้องมาเป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ที่จะมาพร้อมกับองค์ประกอบที่ครบทีม full team 100%แล้วค่ะครั้งนี้ นี่คือข่าวด่วนข่าวเด่นประจำเย็นวันนี้นะคะ ที่ทางนายกสมาคมได้กล่าวและเปิดเผยออกมา ถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาบอกให้ทุกคนทราบทันทีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปด้วยนะคะ